แล้วอย่าไปเป็นเหตุที่ต้องเกี่ยวข้องทำให้เขาเสียชื่อเสียงเพราะเรา เออ อย่างพี่นกไม่ไปไหนเลย ไม่ไม่ติดต่อ คนไหนที่เป็นคริสเตียนเนี่ย นะ เป็นคนไหนที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เราเราโทรคุยได้ แต่ว่าถ้าเขาไม่โทรกลับ หรือเขาไม่ชวนเราไปหา เรามีญาติ เรามีพี่น้องหลายคนมากที่เราอะใจจริงอะเราอยากไปหา อยากไปเยี่ยมเยียน อยากจะไปเป็นพระพรให้กับเขา เหมือนเหมือนไปกินข้าวด้วยกัน ไปแบบสามัคคีธรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเอ่อเทศนาที่โบสถ์สอนที่โบสถ์ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ คือเราสนิทกัน
อือฮึ
แต่พอเราคุยแล้วเขาไม่มีการเชิญชวน เขาไม่มีการขยับพูดว่ามาสิ มาหาเราไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มีใครพูดแบบนี้ เราต้องถอย เขาไม่เชิญเราไม่ไป เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าถ้าเขาถูกพบ ถ้าใครๆแบบทางเขาอะเห็นว่าเขามาคุยกับเรา หรือเราไปอยู่กับเขาเนี่ย เขาก็จะว่าเลย เอ้า อันนี้คบลัทธิเพี้ยนไปแล้วเหรอ เราก็ทำปัญหาให้เกิดขึ้นกับเขาอีก